สวัสดีครับ ผมปัณณพงศ์ สงขกุล ม ห้าทับสอง เลขที่ สี่สิบเจ็ด วันนี้จะมาเสนอสูตรลับศาสตร์เวท พลังเคมีแห่งความฝัน เชิญรับชมได้เลยครับ
มิล่าคิดในใจ ฉันจะต้องเป็นจอมเวทให้ได้ พลังเวทมนต์นี่น่าทึ่งจริงๆ
ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดีนะ อ่านตำราให้หมดก่อนละกัน โอ้ นี่มันอะไร หนังสืออะไรเรืองแสงได้ขนาดนี้
มิล่าค้นพบตำราโบราณที่ว่ากันว่าเป็นตำราขอมเวทในตำนาน
ต้องเป็นสัญญาณว่าฉันทำได้แน่ มาลองสูตรนี้ก่อน อืมมมมมม ใส่น้ำผสมกับผงวิเศษสีฟ้า โอ้ยอ ผิดพลาดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องลองใหม่ คุณเป็นใครคะ ทำไมถึงรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
ข้าเฝ้าดูเจ้ามานานแล้ว ข้าคือผู้รู้ในศาสตร์ทั้งปวง
งั้นช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมคะ
เวทมนต์ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นการเข้าใจในธรรมชาติของมัน
แบบนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว แต่ระวังหน่อยล่ะ
ทำไมมันถึงไม่ได้ผลอีกล่ะ
ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียน
โอเคค่ะ ฉันจะลองใหม่ สำเร็จแล้ว ดูสิ สีมันเปลี่ยนไปจริงๆ
ดีมาก เจ้ากำลังก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง
นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นค่ะ
มิล่าขอมเวทรุ่นใหม่ของเรา
ฉันจะใช้เวทมนต์เพื่อช่วยทุกคนค่ะ ทุกคนดูดีดูดีนะ นี่คือวิทยาศาสตร์ผสมเวทมนต์
ว้าว น่าสนุกจังเลย
นี่คือเรื่องราวของมิล่า เด็กสาวผู้ไม่หยุดฝัน และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น